เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว การรักษาโรคด้วยการใช้สมุนไพรด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทย รักษาคนให้ดีขึ้นมา ได้จากการทานอาหารเป็นยา พอมาถึงยุคปัจจุบัน คนป่วยต้องกินยาเป็นอาหาร ว่านหางจระเข้ได้มีประวัติในตำราแพทย์แผนไทย ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์ เป็นพืชที่ทนต่อแสงแดด ทนสภาพแห้งแล้ง ในขณะที่สภาพแวดล้อมกดดัน ว่านหางจระเข้ยิ่งอุดมไปด้วยสารอาหารมากขึ้น ในทางการแพทย์ ว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติในการเยียวยาแผลให้หายไวขึ้น และหากนำมาผ่านกระบวนการสกัดเย็น ว่านหางจระเข้สามารถรับประทานเพื่อเยียวยาอวัยวะภายในที่อ่อนแอ แข็งแรงขึ้นมาได้ ด้วยมลพิษ มลภาวะ และอาหารที่ทำให้อวัยวะภายในอักเสบและอ่อนแอ ทำให้คนปัจจุบันป่วยกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อน แผลในกระเพาะ ท้องผูก เบาหวาน ตลอดจนมะเร็ง ทั้งหมดล้วนแต่เกิดจากความอ่อนแอของอวัยวะภายใน ว่านหางจระเข้ บาบาเดนซิส เอสเวร่าพลัส แอนทราคิโนน เป็นสารช่วยสร้างเมือก เพื่อเพิ่มการขยับตัวของลำไส้และทางเดินอาหาร เพื่อลดจำนวนแบคทีเรียตัวร้ายในทางเดินอาหารและสารออกฤทธิ์ อะโลอิน อะโลไมซิน อีโดมิน สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียไวรัสได้เป็นอย่างดี Anti-Cancer Activity ยับยั้งการขยายของเซลล์มะเร็ง อะโลอีน ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่ในระยะกระจายตัวของเซลล์มะเร็ง ทำให้เซลล์มะเร็งหยุดการกระจายตัวไปยังอวัยวะต่างๆ หรือข้างเคียง Healing Properties ซ่อมแซมอวัยวะที่อ่อนแอ กลูโคแมนแนน แมนโนส ริช โพลีแซคคาราย เพิ่มพร้อมกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ และทำให้อวัยวะมีความแข็งแรง กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง Anti-Diabetic Effect ยับยั้งการเกิดเบาหวาน เร่งการเปิดประตูรับน้ำตาลของตับอ่อน เพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมเยียวยาตับอ่อนที่อ่อนแอ ด้วยกระบวนการ Rejuvenation Tissue ของตับอ่อนให้กลับมาแข็งแรงและทำงานได้อย่างปกติ nutrinal เอส Vera Plus สมุนไพรธรรมชาติเพื่อคนรักสุขภาพ ว่านหางจระเข้บาบาเดนซิส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดโกจิเบอรี่ วิตามินซี